สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kwang The Reader นะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักกันค่ะ ของคนเกิดราศีกุมภ์นะคะ เดี๋ยวกวางขึ้นวันที่ไว้ให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะคะ ว่าพลังงานของเราเป็นยังไงบ้างนะคะ พลังงานทั้งเดือนนี้เลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่สถานะอะไรนะคะ เราก็สามารถดูพลังงานนี้ได้หมดเลยค่ะ พลังงานขึ้นมาเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นไหมไพ่ค่อนข้างสีสันสดใสเนาะ ดังนั้นมันก็จะเป็นเรื่องดีๆค่ะ ที่จะเข้ามาในชีวิตเรา เขาบอกว่าความสุขค่ะเนาะ ความสุขเนี่ยมันมาจากหลายด้านนะ แต่ว่าในรูปภาพเนี่ยก็เห็นจากการที่เราได้แบ่งปันได้ให้นะคะ เขาใส่บาตรนั่นเอง เขาใส่บาตรก็คือการแบ่งปัน การแชร์ริ่ง การได้ให้นะคะ มันคือความสุขอย่างหนึ่งเนาะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานนะคะ มีเพื่อนร่วมงานเพิ่งอาจจะเข้ามาใหม่ แล้วเขาอาจจะไม่รู้ภาษีภาษาเนาะ เราเนี่ยอาจจะช่วยเขาเนาะ โดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทน แต่เล็กๆน้อยๆที่กลับมาเขาอาจจะยิ้มรับให้เรากลับมานะคะ หรือว่าแม้แต่คำว่าขอบคุณเนาะ เขาอาจจะขอบคุณกลับมาเนี่ย มันก็ทำให้รู้สึกว่าอิ่มเอมใจก็ได้ค่ะ อย่างเช่นกวางเนี่ย กวางไลฟ์สดใน TikTok ใช่ไหม ก็คือคอมเมนต์มันจะขึ้นเร็วมากเลยค่ะ แต่ว่าพอเวลากวางดูดวงไปแล้วเนี่ย แล้วก็นอกจากเขากดไลค์แล้วใช่ไหม ยังมีคนมาแบบว่าเสียเวลานะ มาพิมพ์คำว่าขอบคุณให้กวางด้วย พอกวางรู้สึกเงี้ย โอ๊ย กวางรู้สึกแบบตื้นตัน กวางก็จะบอกเลยขอบคุณนะคะ สำหรับความขอบคุณอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยไม่ได้ประชดนะ แต่เป็นความรู้สึกจริงๆว่าอยากจะขอบคุณจริงๆค่ะ นะ การให้เนี่ยมันไม่มีที่สิ้นสุดเลย เราสามารถให้ได้ต่อเนื่องเลยนะคะ ยิ่งให้ก็ยิ่งได้ค่ะนะคะ ได้บุญได้บารมีได้อะไรก็แล้วแต่แหละค่ะ ในเรื่องของความรักก็เหมือนกันค่ะนะ ความรักเราก็ควรจะแบ่งกันรับแบ่งกันให้ค่ะ ไม่ควรที่จะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนี่เอาแต่เอา take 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 นะคะ แต่ว่าไม่เคยจะแบบให้เลย ไม่เคย give เลยนะคะ ไม่ได้นะ ถ้าเกิดว่าเรารักกันจริงรักกันจังนะคะ เราจะต้องนะ ผัดกันรับผัดกันให้ มันเลยจะเกิดความสุขขึ้นมานะคะ วางเสียบไพ่ไว้ในนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าราศีไหนบ้างนะคะ จะพัวพันกับชาวราศีกุมภ์นะ มันเป็นไกด์ไลน์นะคะ จะมีก็ได้นะคะ จะตรงกับตรงนี้ก็ได้ หรือไม่ตรงกับตรงนี้ก็ได้นะคะ ยังไงก็ได้ค่ะ ไพ่ราศีแรกคือลีโอนะคะ ราศีสิงห์นั่นเองนะคะ เห็นไหมดูดุเดือดทีเดียวนะคะ ราศีที่2คือเจมินายค่ะ เจมินายนะ เป็นราศีมิถุนค่ะ ตามด้วยค่ะธาตุน้ำค่ะธาตุน้ำมีราศีอะไรบ้างนะคะธาตุน้ำมีราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะ เดี๋ยวกวางขึ้น วันที่ไว้ให้ ขึ้นรูปไว้ให้ ขึ้นราศีไว้ให้นะคะ จะได้ไม่สับสนนะคะเรามาดูคนโสดก่อนนะ ว่าคนโสดเป็นยังไงบ้างค่ะ คนโสดมี7เหรียญนะคะ ตามด้วย Temperance ค่ะ ตามด้วย King ถือถ้วยนะคะ แต่ดันถือขวดเลยจ้าอันนี้ แล้วก็อันนี้นะคะ ตามด้วย3เหรียญค่ะ แล้วก็ High Priestess นะคะในกรณีแรกก่อนนะคะ ใครนึกถึงคนเก่าเอ่ย ใครเคยนึกถึงคนเก่าเอ่ย คนเก่าอาจจะกลับมาค่ะ กลับมาทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะกลับมาคุยนะคะ ไม่ได้กลับมาแบบว่าคบกันหรืออะไรแบบนี้นะคะ step แรกก่อนเลยค่ะ เขาเข้ามาเขาจะเข้ามาคุยค่ะ อาจจะปรับความเข้าใจนะคะ แต่ถ้าเกิดต้องคบกันนะคะ ถ้าเกิดว่ามันจะต้องคบกันนะ หรือแบบคุณยอมใจอ่อนเนี่ย ระวังนะคะ ระวังเขาจริงๆแล้วที่เขาเลิกกับคุณไป เขาไปมีคนอื่นแล้วนะคะ พอเขากลับเข้ามาหาคุณ คุณกลายเป็นรองเฉยเลย คุณกลายเป็นรองเฉยเลย จากมือที่1กลายเป็นมือที่3ซะงั้นนะคะ ระวังด้วยนะ เดี๋ยวคนจะมีคุณจะมีคนเข้ามาค่ะ แต่รู้สึกว่าช่วงนี้ของชาวราศีกุมค่อนข้างเบื่อชีวิต เบื่อหน่าย เบื่อนู่นเบื่อนี่ พยายามทำอะไรหลายๆอย่างให้มันเปลี่ยนแปลง พยายามให้ชีวิตรู้สึกมีการสมดุลหรืออะไรแบบนี้นะคะ จะมีหนุ่มเข้ามา หนุ่มใหญ่นะคะ อายุน่าจะประมาณ น่าจะมากกว่าคุณสัก5ปี ประมาณนี้นะคะ ประมาณนะ ประมาณ อาจจะเข้ามานะคะ มาช่วยคุณในเรื่องของการลงทุนก็ได้ค่ะ มาช่วยคุณในเรื่องของการค้าขายก็ได้นะคะ มาช่วยคุณในเรื่องของชีวิตของคุณให้คุณดีขึ้นก็ได้นะ เขาจะมาเปลี่ยนแปลงค่ะ คนคนนี้เขาจะมาเปลี่ยนแปลง แต่ก็ต้องระวังให้ดีค่ะ เพราะมันมีไพ่ใบนี้ประกบอยู่ นะ ไพ่ High Priestess นั้นประกบอยู่ ก็คือเราต้องระวังให้ดี แม้แต่คนนี้ที่เข้ามานั่นน่ะ ทำดีด้วยสารพัด โอ้ย เทพบุตร อะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องดูด้วยค่ะ ว่าเขามีใครอีกคนหรือเปล่า คนนี้ค่ะ เขาจะมาเติมเต็มในชีวิตคุณ ให้คุณรู้สึกแบบว่า มันว้าวอ่ะ มันกระชุ่มกระชวย มันแซบอะไรประมาณนี้ เห็นไหม มันเป็นความสุขนะคะ มันเป็นความสุข แต่ตอนนี้เห็นไหมว่าหน้าคุณดูเบื่อมาก Seven Seven of Coin เนี่ยมันเป็นอาการที่ละล้าละลัง รอนู่นรอนี่ไม่มั่นใจทำอะไรสักอย่างเลย จะขุดมันออกมาดีไหมเนี่ย จะหาเงินใช้จากต้นไม้จะขุดมันออกมาดีไหมเนี่ย ไม่เอาดีกว่าเบื่อกลัวต้นไม้เจ็บอะไรทำนองนั้น อารมณ์มันเป็นแบบนั้นนะคะ แต่เดี๋ยวคนคนนี้เขาจะเข้ามาเขาจะแบบอาจจะมาสอนคุณลงทุนทำยังไงบ้าง หรืออะไรอย่างนี้ คนนี้อาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างฐานก็ได้นะคะ อยู่ต่างแดนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บินข้ามสมุทรมาเจอกับคุณเนี่ยพอดี โป๊ะปะโป๊ะเชะพอดีเลยอย่างนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำก่อนดีกว่าค่ะ กวางไม่อยากจะให้คลิปมันยืดยาวเกินไปเนาะ เดี๋ยวคุณจะเบื่อกัน เรามาดูนะคะไพ่ อันนี้เป็นไพ่ของ Whisper of Love นะคะ Whisper of Love เขาบอกว่า demonstrate love ค่ะ Find out what is important to those you สำเนียงไทยเลยนะ <laughs> to those you love and act on it ค่ะ ก็คือนะบางครั้งนะคะ เราก็ต้องแบบว่า หาเนาะ หาแก่นของมันว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยความรักมันเป็นยังไงเหมือนตอนนี้คุณกำลังหาตัวเองไม่เจอ หาตัวเองไม่เจอไม่รู้จะทำยังไงนะคะหาตัวเองไม่เจอพยายามให้ชีวิตมันสมดุลแต่มันก็ยังไม่สมดุลสักทีนะคะบางครั้งเราก็ต้องนะ พยายามที่จะแบบหาไปหรือลองผิดลองถูก demonstrate การแบบ เข้าไปลงมือทำ ต้องลองผิดลองถูกดูค่ะถ้าไม่ลองผิดลองถูกดูเราจะไม่รู้เลยค่ะว่าความรักนั้นน่ะ มันใช่ของเราหรือเปล่ามันเหมาะสมกับของเราหรือเปล่า แต่อย่าลืมนะต้องถูกทำนองคลองธรรมด้วยนะคะ นะอ่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับ ชาวราศีมังกรนะคะราศีมังกรอ่ะขอเก็บไพ่ก่อนนะ อ่ะอย่าลืมนะว่ามีราศีอะไรบ้างนะคะ มีราศีสิงห์ราศีเมถุนแล้วก็ธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิกค่ะที่เกี่ยวข้องกับคุณ มาต่อกันค่ะตรงนี้นะคะด้วยความไม่ชัดเจนของพวกคุณนะคะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ มี4เหรียญนะคะ3ไม้นะคะตามด้วย Emperor ค่ะแล้วก็ Queen of Cup นะคะราชินีถือถ้วยนั่นเองแล้วก็ต่อมาก็คือ Knight of Cup ค่ะ ตรงนี้กวางรู้สึกว่าเหมือนกับว่า คุณน่ะ กำลังรอคอยใครสักคนที่จะกลับมาเพราะว่าเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนถูกไหมความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยมันอาจจะเป็นแบบมามาไปไปก็ได้เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปหรือหายไปเลยแบบเดือนนึงแล้วก็กลับมามันก็กลายเป็นเหมือน friend with benefit อะไรประมาณนี้นะคะคุณอาจจะยังรอคอยคนคนนั้นให้กลับมาก็ได้คนคนนั้นอาจจะเป็น emperor ก็ได้นะคะคนที่เอาแต่ใจมากๆเลยแล้วก็ทำแต่ตามใจตัวเอง แล้วก็คิดว่ามันมี Queen of Cup ขึ้นมานะคะ อาจจะบ่งบอกถึงตัวคุณก็ได้ว่าช่วงนี้คุณรู้สึกแซดมากๆ เศร้ามากๆ drama queen สุดๆนะคะ รู้สึก down อะเนอะทุกอย่างมันไม่เป็นไปตามใจ มันจะ down มันก็ไม่ผิดหรอกค่ะ ไม่เป็นไรหรอกเนอะ แต่ว่าตรงนี้อาจจะไม่ใช่แค่คุณคนเดียว อาจจะเป็นใครสักคนหนึ่งก็ได้ ที่อยู่คู่ติดกับ Emperor ก็ได้ นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ครอบครัวเดียวกันกับคนที่เป็น Emperor ก็ได้นะคะ แต่คุณก็แต่บางทีเขาการที่เขาจากไปเนี่ย คุณยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำนะคะ บางทีเนอะคุณยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าเขาอะมีคนอื่นหรือเปล่า แต่เขาอาจจะไปเรื่องของอะไร เรื่องของการทำงานเนอะเขาอาจจะบอกคุณอย่างนี้ ฉันไปทำงานนะเธอ เนี่ยอัศวินถือถ้วยมา ฉันไปทำงานนะเธอ ฉันต้องไปนู่นไปสังคมไปนู่นไปนี่นะ อาจจะติดต่อไม่ได้สักพักนะ คุณก็รู้สึกโอเคไว้วางใจ และก็คงรอคอยที่ศาลาเดิมนะคะ ท่าน้ำที่เดิมนะคะ เมื่อไหร่เจ้าชายจะแบบว่าขี่เต่ามาหาสักทีเนาะ มันก็ยังไม่มาหานะคะ มันเหมือนกับว่ามาสี่พอมาดูสี่เหรียญตรงเนี้ย มันเหมือนกับว่าอะไรรู้ไหม จริงๆแล้วเขาก็กักคุณไว้นั่นแหละ เวลาคุณกับเขาห่างกันอะ แล้วอยู่แบบเดือนนึงอาทิตย์นึง2อาทิตย์3อาทิตย์ แล้วอยู่เขากลับมา ก็ทำกับคุณเหมือนแบบโอ้ยแม่ทูลหัว รักเหลือเกิน พ่อทูลหัวอะไรแบบนี้ นะคะ เขารู้อยู่แล้วว่าคุณจะ standby เพื่อเขาเสมอ คุณจะ take care เขาเสมอ พอเขากลับมา มันก็เป็นแบบนี้ค่ะ คือเขากักไว้ไม่ให้คนอื่นไป ไม่บอกว่า ไม่ต้องรอนะ หรืออะไรเงี้ย เขาไม่บอกว่าแย่จุงเบย นะ อันนี้ก็เป็นแบบนี้แหละค่ะนะ ความสัมพันธ์นี้ ดังนั้นคุณเลือกได้นะคะ ว่าคุณอยากจะออกมา หรือว่าเป็นอย่างนี้ต่อไป ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไป มันก็ ถ้าเปิดไพ่มาเพิ่มอีก คุณจะต้องเป็นทุกข์แน่นอนเลย นะคะเรามาดูคำแนะนำของ Whisper of Love กันค่ะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะ Whisper of Love เขาบอกว่า do something for someone give your attention to another บางครั้งเราต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อ คนคนนั้นบ้างเนาะ จริงๆแล้วกวางคิดว่าอันนี้ไม่น่าจะบอกตัวคุณเองหรอก น่าจะบอกตัวคนนั้นว่า คุณควรต้องทำอะไรที่มันจริงจังได้สักทีทำอะไรก็ได้ เพื่อให้อีกคนนึง ให้รู้สึกว่าเขามีค่า to be someone อะ ให้เขามีค่า อันเนี้ยคุณกลายเป็นแบบเป็นคนที่แบบ nobody ไปแล้วนะ ถ้าเกิดจะหวังรอเขากลับมาอย่างนี้ตลอดเวลาโดยที่เขาไปไปหายหายเงี้ย คุณคือ nobody นะ คือเป็นคนที่ไม่มีตัวตนสำหรับใครเลยนะคะ ดังนั้นคุณจะอยู่แบบนี้ หรือว่าคุณจะ move on ไปข้างหน้าแล้ว do something for someone do something แสดงว่ามันต้องมีความหมายอะ For someone someone คนนั้นก็จะต้องมีความหมายเขาถึงได้เป็น someone ของคุณ ลองดูนะคะ ลองดู อ่ะ ไม่รู้จะงงหรือเปล่านะ กวางพูดวกวนนะ อ่ะ มาดูนะคะ คนมีคู่กันค่ะ ว่ามีไพ่อะไรบ้างเนาะ ขอจัดไพ่แป๊บหนึ่งนะ มีขึ้นมาค่ะ ราชินีถือเหรียญนะคะ ตามด้วย Hermit ค่ะ แล้วตามด้วยสี่ดาบค่ะ ตามด้วย8ถือ8เหรียญค่ะ แล้วก็ตามด้วย6ถ้วยเนาะ มันเหมือนมันอยู่กันด้วยความผูกพันนะ ทั้งที่แบบว่ามันอาจจะมีหลายครั้งหลายคราที่แบบว่าแยกกันอยู่แล้วก็มีคู่นี้นะ อาจจะเป็นพวกแบบ separate ก็ได้ แต่งงานกันแล้วแล้วก็ separate กัน คือแยกกันอยู่ต่างคนต่างอยู่ก็ได้นะคะ อยู่ของใครอยู่ของมันเนาะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่จะต้องมีไม่ขาดเลย ต้องอีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่จะต้องส่งค่าเลี้ยงดูให้อีกฝ่าย มี8เหรียญขึ้นมานะคะ คือการทำสิ่ง แล้วก็มี Hermit ขึ้นมา คือการทำสิ่งที่ถูกต้องนะ คือการที่แบบให้ค่าเลี้ยงดูหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เห็นไหมว่ายังไม่ตัดขาด มีไพ่6ถ้วยขึ้นมา ตัดขาดไม่ได้หรอกค่ะ เนาะ6ถ้วยเนี่ยมันเป็นไพ่ที่ บ่งบอกถึงอดีตด้วยอดีตการ อดีตขนาดไหน อดีตชาติไปเลยจ้ะ past life เลยนะคะ เนี่ยมันเป็นอดีตแบบนี้ ดังนั้นแสดงว่าอดีตของคุณเนี่ย มันได้ผูกคุณกับเขาผูกอยู่ด้วยกัน มันเลยตัดกันไม่ขาด นะคะ เขาหรือคุณก็ได้เนอะอาจจะต้องมาชดใช้ค่าเสียหายอะไรกันในเรื่องของความสัมพันธ์กัน เนี่ยมันมีเบรกมาละ take a break อะเห็นไหมนอนหลับไปเลยนะคะ รู้สึกว่ามันไม่ดีหลับดีกว่าหลับก่อนเลยเนอะต่างคนต่างเงียบต่างคนต่างไม่พูดต่างคนต่างอยู่ในถ้ำ ไม่มีใครรู้หรอกค่ะว่าต้องการอะไร มันไม่เหมือนวันรักแรกแล้วอะจริงๆแล้วอยากให้นึกถึงในวันรักแรกนะคะ เนี่ย นะ แต่มันมาถึงขั้นนี้ละ ขั้นถึงขนาดต้องแบบว่ามีค่าเลี้ยงดูอะไรอย่างนี้ละ ก็คงก็ต้องหนักหนาพอสมควร อ่ะเรามาดูคำแนะนำกันนะคะคำแนะนำ physical touch นั่นไง physical touch a tender touch can mean so much นะคะ บางครั้งอ่ะกับการที่คุณอยู่กับเขาห่างไกลกันเนี่ย take a break อย่างเงี้ย บางครั้งมันไม่ได้สัมผัสตัวเลย การสัมผัสตัวทางหลักจิตวิทยาเนอะ มันก็จะทำให้รู้สึกเราแนบแน่นขึ้นมานะคะ การสัมผัสตัว การจับมือ การจับแขน การหอมแก้ม การคิสกันนะคะ on the cheek ก็ได้ หรือว่า the lip ก็ได้นะคะ เนี่ยมันจะสร้างเนอะสร้างสายใย สร้างบอนขึ้นมาให้เราแน่นแฟ้นมากขึ้น นะ เนี่ย physical touch สำคัญมากเลย อย่างคนที่รักทางไกลเนี่ย มันไกลมากถึงแม้จะแบบว่า sex phone กันก็เหอะเนอะ แต่มันก็ไม่ได้มีการ touch กัน ไม่ได้มีการที่แบบว่า ไอ้นี่กันเกิดขึ้น ไม่ได้อยู่ด้วยกัน มันไม่ได้ spark ไง มันไม่ได้ spark นะ แต่เนี่ย ถ้าเกิดอย่างนี้นะ ถ้าเกิดขึ้นแล้ว ถ้าเกิดคุณกำลังเป็นอยู่ กำลังที่จะเกิดขึ้น กำลังจะ take a break ละ กลับมาจูนกันหน่อย กลับไปนึกถึงวันแรกที่คุณได้จีบเขา วันแรกที่เขามาจีบคุณ วันแรกที่คุณได้เจอกันแล้วยิ้มกว้างขนาดไหน วันแรกที่เขาโอบกอดคุณเป็นอย่างไร วันไหนก็ได้ที่เขาขอคุณแต่งงาน วันไหนก็ได้ที่คุณคิดว่ามันสำคัญ ในวันไหนก็ได้ที่มันเกิดขึ้นช่วงแรกๆ ดึงความรู้สึกตรงนั้นมาค่ะ ดึงความรู้สึกตรงนั้นมา แล้วก็เอามาชโลมจิตใจในตอนนี้ที่มันรู้สึก ห่อเหี่ยวเหลือเกิน อย่างกับฤาษีในถ้ำที่ไม่มีความรู้สึกอะไรเลย เหมือนตายด้านไปแล้ว ไม่ได้นะ ไม่ได้ นะ ลองทำดูนะคะ มันอาจจะดีขึ้นก็ได้นะคะ กวางขอเป็นกำลังใจให้สำหรับคนเกิดในราศีกุมนะคะ ราศีกุมจริงๆเป็นราศีที่ดาวเด่นอยู่แล้ว มีคนเข้ามาเยอะแยะมากมาย แต่จะเก็บตัวทำไมล่ะนะคะ คุณมีออร่ามากๆเลยนะ สำหรับใครที่ชอบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะคะ อย่าเพิ่งกด dislike กันเลยนะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถดูได้ที่ TikTok นะคะ ประมาณ 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่ม กวางจะไลฟ์สดที่นั่นนะคะ เดี๋ยวรอให้ยอดตรงนี้ follow มันขึ้นก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยจะมา ไลฟ์ที่ YouTube นะคะวันนี้จบแล้วค่ะของชาวราศีกุม บ๊ายบาย